สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการมันไลฟ์ค่ะพบกับเราสองคนนะคะจิ๊บค่ะ
ใหม่ค่ะกับเราสองคนในช่วง Dirty Joke นั่นเองนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะมีเป็น sex tip นี่นะคะสำหรับคุณผู้ชายที่บอกว่าคืนนี้จะกลับไปนะทำภารกิจให้เสร็จสิ้น
อ๋อ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยอันดับแรกเราเจอกันเราต้องจับมือก่อนถูกไหมแต่แล้วเราเราไม่เอาไงเราจูบเลยเหมือนฝรั่งเราทักทายเราจูบเลย
อืม ถูกต้อง จู่โจมกันอย่างนั้นเลยนะคะอืม
ใช่อ่าการการจูบเนี่ยมันอาจจะเห็นในหนังฝรั่งมันจูบกันดุเดือดขนาดนี้
อ่านั่นแหละเรียกว่าเป็นวิธีที่ถูกต้อง
จริงเหรอ
ใช่
ที่ใช้ลงใช้ลิ้นอะไรอย่างนี้นะลิ้นมาพัวพันพันกันแกะไม่ออกใครที่ดัดฟันต้องระวังด้วยนะคะเรื่องของการจูบ
อ่านั่นแหละ ลิ้นอาจจะเป็นแผลได้
จูบต้องการจูบเนี่ยทำให้เกิดอารมณ์เบื้องต้นแล้วต่อมาอ่าใส่เสื้อกล้ามวันนี้เรานี้เราใส่
นะคะ มันขัดตา
อ่าใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อกล้ามถ้าจะถอดหมดเนี่ยมันก็นะ
ก็แค่แบบว่าอ่า อะไรอย่างนี้ กระไรอยู่
การอะไรอยู่เกี่ยวลงค่ะ
อ่า
เกี่ยวลงแบบนี้เกี่ยวลงเกี่ยวลง
นิดนึง
เออ
นี่ทำบ่อยแล้วเนี่ยวิธีต่อมาค่ะเขาบอกว่าการร่วมเพศที่ต้นขาเป็นการใช้มือดีนะ
ถ้านึกไม่ออกเนี่ยนึกถึงหมาที่บ้าน
จริงเหรอเนี่ย
หมาที่บ้านเลี้ยงหมาเปล่า
เออเออ
เวลาหมาติดสัตว์นะเดือนสิบสองสิบสามเลยเขาอะเขาไม่รู้
รู้เดือนด้วย
หมาจะมาเลย
คุณผู้ชมรู้เดือนด้วยอ่ะเออ
หมาจะมาเลยตัวผู้ตัวเมียเป็นหมดทุกตัวไม่รู้เป็นอะไร
เออเออเออ
ล้างหน้าจิกๆมาก่อนค่ะไม่หรือไม่เพราะว่าเขาบอกว่ากำลังยิ้มบางทีบอกว่ายังยังไม่อยากจะสอดใส่ไงเราอยากจะแบบว่าเอ้ยเราใส่เป็นร่วมภายนอกก่อน
อืม เริ่มต้นที่ต้นขาก่อนแล้วขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเรื่อยๆเออ
อ่าถูกต้องเออมันสีสีอย่างเงี้ยบางทีบอกว่ากลางค่ำคืนง่วงสีไปก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาต่อ
อ่า ก็ดีใช้ได้ค่ะวิธีต่อมาค่ะโหวิธีนี้นี่
เหมาะสำหรับกลุ่มเลสเบี้ยนมากๆค่ะ
แล้วเหมาะสำหรับผู้ชายหลายคนที่เปลี่ยวใจใครๆหลายๆคนก็ใช้กันนะ
ใช่แล้วค่ะหรือว่าคุณเป็นแฟนหรือว่าคุณผู้หญิงนะคะบางคนบอกว่าเนี่ยบางทีแบบว่าอยากจะใช้มือบ้างอ่าก็ลองใช้มือคำคำลูบๆอ่า
อืม อืม วิธีที่ดี วิธีที่ดีคำคำรูปๆสลับกันเนี่ยผู้ชายทำให้ผู้หญิงผู้หญิงทำให้ผู้ชาย
อ่า ถูกค่ะ
เออมันก็เป็นวิธีที่ดีวิธีต่อมานะคะบอกว่าเป็นการใช้วิธีแบบ
ขาแมงมุมอ่าเขาบอกนี้ก็เป็นเกี่ยวกับมือเหมือนกันแล้วก็เป็นเกี่ยวกับนิ้วเกี่ยวกับนิ้วดีกว่าอันนี้นะคะ
อืม ใช่ เอออันนี้นิ้วอันนี้นิ้ว
เช่นสมมติว่า
แล้วยังไงคะ
เขาก็จะใช้มือนี่ไล่ไล่อย่างนี้เคยเห็นหนังฝรั่งไหมคะตามโต๊ะอาหารเราใช้เท้าเขี่ย
เออโอ้โหนี่ เหมือนเป็นการปลุกอารมณ์ได้อยู่นะอย่างนี้ทำให้คนคนลุกได้
อืมหรือว่าจะทำตามผมก็ได้นะ
อืมเช่นอะไรอย่างนี้
อ่า เออพอก่อน
อ่ะมาวิธีที่หกกันบ้างวิธีการ
นวดเขาบอกว่าที่การนวดค่ะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีเซ็กที่สนุกมากยิ่งขึ้นเขาบอกว่านวดเสร็จแล้วเนี่ยบางทีแบบมันเป็นจังหวะไง
อืม อ่า
มันแบบอืออาอืออากันอะไรเงี้ยมันเป็นจังหวะนวดไปคำไปนวดไปคำไป
มันได้จังหวะพอดีเออ
เออมันแบบมันแบบมันเนี่ยได้จังหวะ อย่างนี้พอดีเลย
นวดเสร็จก็จัดไปเลย
อ่าใครไม่เคยลองไปลองนะบอกตรงว่าสนุกมาก
ต้อง เน่จากประสบการณ์จริง วิธีต่อมาค่ะ
อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเขาบอกว่าไว้ลิ้มรสไม่พอแล้วยังช่วยทำให้ผู้หญิงเนี่ยยกตัวได้สูงขึ้นด้วย
ค่ะ อืม เพราะมันจะเกรงเกรงกล้ามตูดเงี้ยเหรอ
มันจะเกรง อ่า
นะก็เป็นวิธีการใช้ลิ้น
ใช่แล้วค่ะบางคน
อันนี้มันใช้ได้หลายส่วนนะ
จะเช่นที่ปาก
ที่ปากก็ได้สูบเสร็จใช้ลิ้นที่หูก็ใช้ได้
อ่า อ่า ใช่ใช้เลียหูได้นะคะ
อ่า และที่คอก็ได้
ใช้ที่คอก็ได้ลงมาที่หน้าอกเลยก็ได้นะคะบางคนบอกว่าชอบแบบว่าแบบให้แฟนเลียทั้งตัวจะไปเลียในส่วนของอวัยวะเพศของน้อยๆของเรา
เออ เอ อ แต่ละคนก็สลับกันเลียไป
ใช่สลับกันไปถ้าหกเก้าที่บ้านเรียก
จะยืนบ้าง จะยืนบ้างนอนบ้างคุกเข่าบ้าง
อ่า
ก็เลียได้ทุกท่าอย่างเงี้ยวิธีต่อมาค่ะนี่นี่ก็เรียกว่าก็ใช้ได้ผลอีกนะ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
กับวิธีการเป่า เป่าแบบเบาๆนะ
หรือในช่วงจังหวะการร่วมเพศ
เออ
ยา เราหายใจไม่ออกมา
เออ มันก็มันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งวิธีต่อมาดีกว่าวิธีนี้
อ่า
วิธีการกัดอืม
บางคนบอกว่ากัดเนี่ยทำให้เราเจ็บเราไม่ชอบเลยเวลากัดมันมีเซ็กแล้วมากัดกันเนี่ยบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็อย่าได้กัดถึงขั้นเลือดตกยางออกขนาดนั้น
หมายมันก็ไม่แน่นะคนเรามันสนุกมากไงอ่า
เออบางคนชอบซาดิสไง เจ็บแล้วมันรู้สึกดี นี่ เออ
กัดแขนกัดกัดเบาๆให้มันพอดูน่ารักไง
อืม วิธีสุดท้ายที่วันนี้แนะนำ
วิธีสุดท้ายเนี่ยมันจะดูโหดร้ายนิดนึงนะคะ
แบบว่ามาสู้กันบนเตียง
อ่ามันสู้กันมาติเช่นกลับมาห้อง
อื ม มาดิ
อ่า
หาเรื่องก่อนเลย
ตามมันนี่
มีขัดขืนเล็กน้อย
ใช่อย่ามา
ขัดขืนสิ
อย่าสิ
ชาวบ้านเล็กสงสัยว่า
ไม่ว่าเราปลอมตัวไง
เออ
เราเป็นตำรวจไงแฟนเราเป็นผู้ร้าย
อืม ต้องมีปืนกระสุนน้ำ
มา อ่ากระสุนน้ำนะคะเรายิงปืนน้ำกันสาดกันโอ้โหเต็มตัวหมดเลยนะคะ
เออ สุดยอด กระจาย นะยิ่งโดนตรงไหนเยอะๆยิ่งชอบ บางทีกระสุนเข้าปากก็นะ
เลย ก็เท่านิดนึงอ่ะก็
ลำบากอยู่เออ
อืมก็
วิธีการต่อสู้ก็ใช้ได้ผลแบบขัดขืนเล็กน้อย
ใช่ ใช่แล้วค่ะถูกต้องเลยนะคะนี่ว่าเป็น
อืม
sex tip ที่ทุกคนสามารถไปใช้ได้ตอนนี้นะคะหมดช่วงเวลาของเราสองคนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามช่วงเวลาต่อๆไปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่บอกว่าชอบที่จะอ่านในส่วนของ
ค่ะ
magazine เรามี magazine ออกมาแล้วนะ
ถูกต้องโอ้โหต้องบอกว่า magazine ของเรานะ เราใจคุณผู้ชายมาก
ถูกต้องนะคะตอนนี้นะปกเป็นน้องแอลเขาบอกว่าตัวเล็กแต่ว่าภายใน
บางสิ่งบางอย่าง
ไม่เล็กค่ะ
โอ้โห
องมากเลย
เรียกว่า หัวเด็กหรือเปล่า
องมากเลย
ไอ้หนูนะเขาขายแตงโม
ข้างล่างโอ้ข้างบนตุ้มนี่เขาอย่างนี้
เอ อเราสองคนก็มีกิจกรรมดีมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับ Months on Mobile นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบเรื่องของการโหลด
ใช่แล้วค่ะ อ่าชอบโหลดคลิปนี่นะคะชอบโหลด
อื ม อืมหรือว่าจะเป็น
สคริปต์มาดูสาวๆมาดูเนาะ
คลิปด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นวิธีเคล็ดลับแบบว่าเรื่องบนเตียงนี้ มีให้โหลดกันแล้วนะคะสำหรับระบบ เอ ไอ เอส นะคะ กดดอกจัน สี่ เจ็ด เก้า แปด หก หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเรียกว่าเป็นเรื่องบนเตียงใช่แล้วนะคะเป็น
ทริค อ่าเช่นนะคะวันนี้จะอยากจะไปชิวๆกับใครนะคะหรือที่บ้านนี่อยากจะไปเอากับใครนะคะง่ายๆนะก็อ่านดูนะคะ
อ่า อีกอันนึงนะคะเป็นในเรื่องของการโหลดเป็นแบบบุฟเฟ่
อ่าเขาบอกไปโหลดบุฟเฟ่นี้นะคะเป็นแบบสาวๆที่บอกว่าอย่างเช่นนี้อย่างเช่นหนังสือของเรานะคะมันนี่อย่างนี้นะคะที่มีสาวๆเป็นรูปสาวๆแบบนี้เป็นคลิปหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาถ่ายคลิปอยู่นะหรือว่าเป็นช่วงแบบถ่ายรูปแล้วก็จะมีทีมงานไปอัดวีดีโอเหมือนแอบแอบแอบถ่ายถูกต้อง
อ่า อืม อืม เป็นเบื้องหลัง กับดอกจันสี่เจ็ดเก้าแปดเก้าหกเก้าศูนย์ศูนย์นะคะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะสิบเก้าบาทต่อหนึ่งอาทิตย์นี่ต่อวีคนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และอีกหนึ่งนี่ก็ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลยที่ดีมากๆนะคะสำหรับใครที่บอกว่าชอบไปเกาหลี
อืม อ่า
อยากไปเกาหลี
โอ้ยกำลังอินเทรนด์เลยนะตอนนี้อืม
ใช่อยากจะไปดูนมสาวเกาหลีบ้างดูนมสาวไทยเบื่อแล้วนะคะ
อ่า เออเบื่อแล้วนมคนไทย
ใช่แค่กดดอกจันสี่เจ็ดเก้าแปดหนึ่งสองสามนะคะดอกจันสี่เจ็ดเก้าเก้าเก้า
ง่ายๆอืม ค่ะ
แปดหนึ่งสองสาม
เอออย่างนี้นะคะแล้วอย่าลืมโทรออกด้วยกดเฉยๆค้างไว้จะได้ไปไหม
ใช่รางวัลใหญ่สุดนะคะเป็นทัวร์เกาหลี
อย่าลืมโทรออกด้วย ใช่แล้วสองที่นั่งนะคะแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆนะคะมี iPad ด้วยมีสร้อยคอทองคำนะคะ
นะแล้วก็นี่หนังสือที่ถืออยู่นี้นะคะเราแจกให้เลยนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้นะง่ายๆหรือว่าติดตามรายการของเรานะคะเดี๋ยวจะมีการแจกทุกช่วงด้วยแล้วก็แล้วใครที่ชอบไปเที่ยวตามสถานที่กลางคืนนะ
อืม อืม ได้แล้ว อื
นะบางทีเห็นแล้วแบบเอ๊ะอยากได้หนังสือแบบนี้
ม อันนี้นี่เขาแจกฟรีด้วยเขามีแจกออนไลน์ด้วยนะคะตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
แจกฟรีนะ ใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะไปแจกกันเดี๋ยวเราสองคนจะไปแจกกันใครที่เห็นหน้าเราสองคนแล้วบอกว่าไม่รับขอรับหนังสือแล้วก็คนแจกกลับบ้านได้ไหมโอเคจัดไปค่ะ
อืม <laughs>
สำหรับวันช่วงเวลานี้หมดกิจกรรมของเราแล้วเนอะลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
อืม